สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นเช้าของเดือนพฤศจิกายน แล้วก็เมื่อเช้าออกมา ตอนแรกคิดว่าที่พระนครศรีอยุธยาไม่น่าจะอากาศหนาวเท่าไหร่ แต่วันนี้รู้สึกว่าอากาศมันเย็นมากๆ ก็เลยคิดถึงเทศกาลคริสต์มาสในเดือนหน้าเนอะก็ใกล้จะเทศกาลคริสต์มาสเลย ก็เดี๋ยวเราไปหาต้นคริสต์มาสกันนะ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วจำได้ว่าซื้อต้นคริสต์มาสแล้วก็ติดเก็บไว้หลังบ้าน ไม่แน่ใจว่ายังอยู่หรือเปล่าหรือว่าหนูแทะแล้ว เพราะว่าแบบเหมือนตอนนั้นตัดสินใจว่าจะต้องซื้อแล้วก็เดี๋ยวเอามาแบบประดับตกแต่งในช่วงเทศกาล ไม่รู้ว่าสภาพเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเอาตรงๆคือเก็บไม่ดี เก็บใส่ถุงปกติแหละ ไม่รู้ว่าจะโดนหนูกัดหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปตามลุ้นด้วยกัน เพราะว่าตอนที่ตัดสินใจซื้ออ่ะมันก็ไม่แพงนะ รวมเครื่องประดับนู่นนี่นั่นด้วยอะไรเงี้ยประมาณ1,000อะไรเงี้ย เราก็แบบตัดสินใจซื้อว่ามันจะคุ้มค่ากับการลงทุนไหม ถ้าไม่โดนหนูกัดก็หวังว่าปีนี้จะได้ใช้อีกกับต้นคริสต์มาสของเรา เดี๋ยวไปตามดูกันนะคะว่าต้นคริสต์มาสของดิฉันจะยังอยู่หรือเปล่าหรือว่าโดนหนูแทะไปแล้ว จะบอกว่าตอนนี้กำลังมารื้อต้นคริสต์มาสอยู่นะคะ ที่เก็บไว้หลังบ้านนะคะ ก็เก็บไว้1ปีแล้ว แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะรกนิดนึงนะคะ หลังบ้านก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ มันเป็นเหมือนห้องเก็บของอยู่ข้างหลังบ้านนะคะ ก็ซ่อนต้นคริสต์มาสไว้ มาดูกันนะคะ ว่าต้นคริสต์มาสจะยังอยู่หรือเปล่า หรือว่าโดนหนูแทะไปแล้วก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่ามันจะยังอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเก็บใส่ถุงดำไว้นะคะ 1ปีแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะเพื่อนๆทุกคนก็เจอแล้วต้นคริสต์มาสยังอยู่ไม่โดนหนูกัด เดี๋ยวเราจะเอามาประกอบกันแบบนี้ เอามาประกอบกัน เหมือนว่ามันจะมีขาตั้งด้วยนะ ไม่แน่ใจ มันจะต้องมีขาตั้งสำหรับต้นคริสต์มาสด้วย เดี๋ยวไปหาขาตั้ง และอันนี้ก็จะเป็นถุงเครื่องประดับ แต่ขาตั้งอยู่ไหนนะเจอแล้วค่ะขาตั้ง อันนี้จะเป็นขาตั้งของมัน มันจะประกอบไม่ยากนะทุกคน แค่เสียบไปแบบนี้ ซ้ายขวา 1 2 3 ด้าน เสียบเสียบเสียบแล้วมันก็ตั้งได้ หาตั้งนาน นึกว่าจะไม่เจอ ตอนนี้เอเอาต้นคริสต์มาสของเรานะคะ ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ตากแดดไว้แบบนี้เลยนะคะ ด้านนอก แดดดีมากๆเลยค่ะ เช้านี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ
ก็กำลังเอาต้นคริสต์มาสมาประกอบเลยค่ะ แล้วก็คือตอนที่ซื้อมาแรกคือไม่รู้ว่ามันขยายได้นะ คือมันก็จริงๆมันก็ขยายได้แหละแต่เราไม่รู้เนาะ ตอนนี้พอขยายจากใบขยายปุ๊บเนี่ยมันก็เลยดูเป็นต้นใหญ่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสกันนะคะ เพราะว่าใกล้จะเทศกาลแล้วอีกไม่กี่วันเนาะก็จะเป็นช่วงเดือนธันวาแล้วเนาะใกล้จะสิ้นปีแล้ว เวลาผ่านไปไวมาก ต้นคริสต์มาสนี้ได้ซื้อมาประมาณ 400 กว่าบาท ไม่แพงซื้อที่ DIY แล้วก็เดี๋ยว อันนี้มันใช้ได้นานคือซื้อมาแล้วมันก็คุ้มเพราะมันใช้ได้นานเพราะว่าเอ๊ะเก็บทุกปีนะไม่ทิ้งเสียดาย เนี่ยมันจะมีกิ่งแบบนี้ให้ ไม่แพงทุกคน ไปหาซื้อกันได้นะ ตอนนี้ในห้างสรรพสินค้าก็จะมีแหละ มีหลายกิ่งหลายก้านมาก ตอนแรกคือใบมันหุบ <laughs> ตอนนี้ใบมันเติบโตแล้ว เหมือนถูกรดน้ำพรวนดินโตแบบกิ่งก้านสาขา เอ้ยกำลังขยาย โอเค เหมือนต้นจริงนะ เหมือนต้นจริงนะ เราจะเอาสายรุ้งมาประดับนะคะ พันจนสุดฤทธิ์ มีสายไฟให้ด้วย เขาก็แถมสายไฟมาให้ด้วยแต่ว่ามันเป็นไฟอันน้อยๆไม่นี่ไม่นี่อ่ะ มันไม่เหมือน อันนี้ไม่ต้องเติมถ่านนะ ข้างล่างมันอะไรก็ใสข้างล่างนะคะ